สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการปรับตัวอักษรนะครับ ให้พอดีกับช่องเซลล์ในโปรแกรม Excel นะครับ แบบอัตโนมัตินะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเลื่อนคอลัมน์ให้มันเสียเวลานะครับ นี่เป็นตัวอย่างข้อมูลใน Excel นะครับ จะเห็นว่าข้อมูลแต่ละตัวมันจะล้นบรรทัดออกมานะครับ ซึ่งมันทำให้ไม่สวยงามนะครับ แล้วก็เราขี้เกียจมานั่งจัดตัวอักษรนะครับว่าให้มันเล็กลงหรือว่าขยายคอลัมน์ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เราจะใช้วิธีการที่ให้เซลล์เนี่ยมันปรับขนาดข้อความของเราอัตโนมัติเพื่อให้มันพอดีกับเซลล์นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปขยับคอลัมน์เลยนะครับ วิธีทำนะครับก็คือให้เรามาลากดำนะครับ ตรงเซลล์ที่เราจะทำนะครับ ผมทำหมดนี้เลยแล้วกันนะครับ จะเห็นว่าข้อความเนี้ยบางทีมันเลยไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะไม่เห็นมันจะทับกันนะครับ พอเราลากดำเสร็จให้เราคลิกขวานะครับ ในที่เราลากดำไว้นะครับ แล้วให้เราเลือกคำว่าจัดรูปแบบเซลล์นะครับ แล้วจะเห็นมันจะมีคอลัมน์พวกนี้นะครับ ให้เราเลือกตรงคำว่าการจัดแนวนะครับ ช่องที่สองเนี่ยนะครับ แล้วก็ให้มาเลือกคำว่าย่อให้พอดีนะครับ ตรงนี้นะครับขีดถูกตรงย่อให้พอดีนะครับ แล้วเราก็กดตกลงนะครับ อ่า จะสังเกตว่าเห็นไหมครับ ข้อมูลของเราจะมาเต็มคอลัมน์แล้วนะครับ แต่ว่าตัวหนังสือมันจะย่อลงให้อัตโนมัติเลยนะครับ จะเห็นว่าตัวหนังสือของผมจะไม่เท่ากันเลยนะครับ เพราะว่ามันจะปรับตัวหนังสือให้พอดีกับคอลัมน์นะครับ ดังนั้นวิธีนี้เนี่ยจะเหมาะกับข้อมูลที่ไม่ยาวจนเกินไปนะครับ จะทำวิธีนี้ได้นะครับ อย่างถ้าข้อมูลตัวนี้มันยาวมากนะครับ ผมจะทำตรงกระเพราให้ดูนะครับ ถ้าสมมติว่ามันยาวมากปุ๊บเนี่ยมันจะเล็กเกินไปนะครับ ทำให้เราอ่านไม่ออกนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นข้อมูลยาวๆนี้เราต้องไปใช้วิธีอื่นนะครับ แต่ใช้วิธีให้มันย่ออัตโนมัติไม่ได้นะครับ ดังนั้นวิธีพวกนี้จะจะเหมาะกับข้อมูลที่แบบยาวเลยคอลัมน์ไปสักนิดนึงนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถย่อตัวหนังสือลงได้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการย่อตัวอักษรนะครับ ให้เล็กลงอัตโนมัตินะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปย่อขยายคอลัมน์นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำวิธีการนี้ไปใช้กันได้นะครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ